พูดไปกับอาจารย์แล้วแต่มันก็ยังลืมอยู่เนี่ยความจำไม่ค่อยจะ
ฮะ ไม่เป็นไรหรอกนะเอออ้าวรวมได้เท่าไหร่คะเนี่ย
ไม่
สัญญาไม่เที่ยง
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกนะ ใช่ไหมคะคุณจันฉาย
ใช่
ใช่
ใช่ค่ะ
ใช่เหรอคะเออก็ใช่ก็ใช่
ใช่ยี่สิบหก
ยี่สิบหกเนี่ยแหละนะเพราะฉะนั้น
เพราะวันนั้นแล้วมันชอบแต่ลืมอย่างเงี้ย
อ้าวไม่เป็นไรเป็นธรรมดาแต่อาจารย์จะถามว่า ยี่สิบหกภูมินี้มีตาหูจมูกลิ้นกายว่าโดยรวมมีหมดเลยใช่ไหมคะ ทีนี้ดูนะว่า รูปภูมิสิบห้าเนี่ยเขามีอะไรบ้างนะฮะตามี
ตา ตา
หู
ทวิทวิสองคือจักขูวิญญาณจิตสองมี หูมี ได้ยิน ก็คือโสตวิญญาณจิตสอง ถูกไหมในทวิปัญจวิญญาณจิตสิบเนี่ยรูปภูมิมีอยู่ตากับหู
ค่ะ
ถูกไหมมีอยู่มีอยู่เอ่อสองคู่ ก็คือสี่ดวงทวิสิบมาแค่สี่ดวงใช่ไหม ว่าโดยว่าโดยทวิสิบนะ ส่วนอบายสี่สัตว์นรกสัตว์เปรตสัตว์อสุรกายสัตว์เดรัจฉานถ้าตาไม่บอดไม่บกพร่องนี่ว่าโดยรวมนะ เพราะว่าบางภูมิก็ไม่ได้บกพร่องนะแต่บางภูมิก็บกพร่องได้
อ่า
มีตาหูจมูกลิ้นกายเหมือนกันหมดใช่ไหมเออนี่นี่นี่ทวีสิบเนี่ยสามารถเลยเห็นไหม มนุษย์หนึ่งเนี่ยถ้าตาไม่บอดก็ได้เหมือนกันหูไม่หนวกนะเทวดาก็เหมือนกันมีค่ะเพราะฉะนั้นในอบายสี่มนุษย์หนึ่งเทวภูมิหกเนี่ยสิบเอ็ดภูมิใช่ไหม
ก็เหมือนกัน ก็มีเหมือนกัน
อืม
เรียกว่ากามภูมิสิบเอ็ดนี่มีครบหมดไหม
มาภูมิสิบเอ็ด ครบ
ครบเลยทวิสิบเกิดในประวัติการใช่ไหม
ใช่
ใช่เลย ชัดเจน ได้คำอธิบายเล็กน้อย เออ นะอันนี้เข้าใจละนะคุณจันฉายทันไหมคะ ผ่านได้ไหมตรงนี้ อาจารย์วาสนาอาจารย์ฉลุยแล้วฮะ <laughs> ต่อไปค่ะหัวข้อที่สองเลย วิญญาณเป็นปัจจัยให้กับรูปในอสัญญสัตตภูมิและปัญจโวการภูมินะ ก็คือของเขาเกิดใน ในส่วนของภูมิที่ภูมิที่มีขันธ์เดียว เนาะอันนี้เนี่ยการแสดงรวมไงปัญจโวการภูมิเนี่ยมันเป็นการแสดงรวมเข้าใจไหมเออหัวข้อเดียวกัน เราทีนี้เราแตกละรูปปัญจมฌานกุศลจิตหนึ่ง ดวงสุดท้ายของห้าดวงใช่ไหมฮะที่เป็นกุศลนะรูปกุศลห้าน่ะ เห็นไหมคุณช่อจิตช่อใจนี่อยู่นี่ <laughs> ดวงนี้ อ่าดวงนั้นแหละ <laughs> ที่ประกอบกับสัญญาวิราคะภาวนาที่ในอดีตภพแสดงว่า กรรมวิญญาณตัวนี้เนี่ย ทำเอาไว้ตอนเป็นมนุษย์ใช่ไหม
ใช่
เออตอนเป็นมนุษย์
เจริญฌานเนี่ย
เนี่ยคือภาวนาแปลว่าเจริญ ถ้าจำไม่ได้ก็เขียนเด้อ
อ่า
<laughs> ภาวนานี่แปลว่าเจริญ วิราคะเนี่ยสัญญาเนี่ยไอ้นี่ตัวตัวที่จะเป็นทางวิราคะเนี่ยที่แปลนะเป็นทางทางออกทางออกจากเจริญที่เป็น ทางออกจากนามธรรมมีสัญญาเป็นต้น เพราะว่านามธรรมมีสี่เนาะ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณใช่ไหม สี่เนี้ย พรหมประเภทเนี้ยไม่เอา <laughs> บุคคลผู้เป็นมนุษย์ผู้นี้ว่าโดยบุคคลนะ ไม่เอาก็เลยอธิษฐานแล้วก็เจริญเกี่ยวกับเรื่องของไม่เอานาม มีสัญญาเป็นต้นใช่ไหมเออ คือขันธ์มันมีห้า ขันธ์ห้า ก็รูป รูปขันธ์นี่เอาไว้ นามขันธ์สี่นี่ไม่เอาก็คือเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ยไม่เอาเอาแต่รูปไว้เข้าใจใช่ไหมจึงเจริญ
รูปอย่างเดียวมีรูปแต่ไม่มีนาม
จึงเจริญเรื่องของการออกจาก
สัญญา
สัญญาเข้าใจเนาะ นะต้องเป็นเจตนาเจตสิกที่ประกอบกับรูปปัญจมฌานกุศลหนึ่งดวงนี้ที่ในอดีตภพนะเขาต้องเป็นกรรมวิญญาณนะจำได้ใช่ไหมคะ เขาจึงจะเป็นปัจจัยให้กับรูปรูปตัวนี้คือชีวิตนวกะกลาปกลาปะนี่แปลว่ากลุ่ม
กลุ่มของรูป
กลุ่มของรูปมีทั้งหมดเก้ารูปนวะนวกะนวะ
เก้ารูป
มีเก้า เห็นไหมมีเก้ามีชีวิตตรูปเป็นประธานใช่ไหม
ใช่
ก็คือถ้าชีวิตตรูปเป็นประธานหนึ่งอวินิโพครูปก็มาแปด
ใช่
ก็เป็นเก้า
ก็เป็นเก้าแปดบวกหนึ่งเป็นเท่าไหร่คะ ต้องเป็นเก้าอยู่แล้วนะ อ่าได้ละอันนี้คือในส่วนของ ชีวิตตนวกะกลาบได้รูปมาละทำสำเร็จใช่ไหม ทิ้งนามได้รูปมาแค่เก้าสำเร็จละนะ ในปฏิสนธิการด้วย พอตรงอุปทัคขณะของเธอก็ได้มาเลย ชีวิตนวกะกลาบได้รูปนะ และประวัติการในอสัญญสัตตภูมิแสดงว่าชีวิตนวกะกลาบเนี่ยได้ทั้งอยู่ทั้งสองการเลย จนกว่าจะหมดอายุไขห้าร้อยใช่ไหม
มหากัป
โอ้โห
มหากัป
มานานมาก
จะไปก็ได้ไม่ไปก็ได้ไม่ได้ <laughs> แล้วแต่จะเลือกนะในปฏิสนธิการวัติการทั้งหมดห้าร้อยมหากัปในอสัญญสัตตภูมิ ทำหน้าที่อะไรบ้างคะในกิจสิบสี่
ปฏิสนธิภวังค์
ได้ไหม
เอ้ยเขาเป็นรูป ไม่ได้
มีแต่รูปไม่มีนาม
เขาแค่รักษา
มีแต่รูป
รักษาชีวิตให้ตั้งอยู่ได้เท่านั้น
เออ ใช่ชีวิตแต่รูปนี่ไงก็รูปที่รักษารูปที่อยู่ในนี้นะ
ที่ที่ว่าไปเกิดเป็นลูกฟักใช่ไหม
เมื่อไม่มีหน้าที่สิบสี่ประการ
ใช่ใช่ผมนั่นแหละ
คือเขาปฏิสนธิจริงอะนะแต่ทีนี้ว่าท่านไม่ได้แสดงท่านแสดงว่าจิตเท่านั้นที่ทำหน้าที่สิบสี่กิจว่าโดยรวมนะจิตทั้งหมดหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดดวงมีกิจทุกดวงดวงไหนไม่มีกิจไม่มี <laughs> อาจารย์ไม่ได้หลอกถามนะ
กำลังง่วง
กำลังง่วงหายยังไง เนาะเออดูให้ดีนะ
มีแต่รูปไม่มีนามเขาไม่รับฟังอะไรเลยหูก็ไม่ได้ยินใช่ไหมอาจารย์
ใช่
ๆใช่ไงก็ก็เป็นอย่างตายท่านั่งเขาก็ไปพรมเป็นท่านั่ง
พรหมรูป รูปรูปฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
ตายท่านอนก็ไปเกิดเป็นพรหมในท่านอน
ไม่ไม่มีไม่มีห้าอย่างใช่ไหมอาจารย์ที่พูด
ไม่มีอะไรมั่งคะ
อะไรนะ
ตา
ตาหู
ก็คือไม่มีนาม
ใช่ตาตาหูจมูกลิ้นกาย
หูจมูกลิ้นกายใจเนี่ย
ไม่ไม่มีมีแต่รูปอ่ะ
รูปรูปรูปยี่สิบแปดที่เกิดในนี้มีแค่สิบเจ็ดรูปเองนะคะ
อืม
มีแค่สิบเจ็ดรูปนะรูปรูปที่เกิดจากกรรมก็มีในนี้นะเพราะฉะนั้นในในสิบเจ็ดรูปนั้นเนี่ยเอ่อในส่วนของการที่เขาจะมีเกิดจากกรรมนะเป็นกรรมปนด้วยไม่ได้ <laughs> กรรมแท้มีอย่างหนึ่งมีอย่างเดียวคือชีวิตรูปไง
อืม
ชีวิตรูปเท่านั้นที่เป็นกรรมแท้ใช่ไหม กรรมปนก็คือมหาภูตรูปสี่
อืม
นะปฐวีอาโปเตโชวายโยใช่ไหมรูปาคันธารสาโอชาใช่ไหมอันนี้เป็นรูปที่ปนกับสมุฏฐานอื่น
อืม
เออ คิดออกเนาะ
พูดพูดไปแล้วมันก็แตกไปอีกเยอะเลยอาจารย์
<laughs> แล้วจะพูดทำไมเนี่ยให้อาจารย์พูดอีกเยอะเลย
เขายังไม่ได้เรียน
คุณ คุณจ้อยใจบอกไม่น่าถามเลย
แตกออกไปยิ่งเยอะ
ถามทีไรก็เจอแต่ทางตัน ไม่หรอกก็รู้เอาไว้ เนาะคุณจันฉายเนาะ
ค่ะ
มันเป็นของหวานของคุณจันฉายเลยนะที่คุณถามเนี่ย <laughs> เข้าใจแล้วเนาะนะต่อไปค่ะ อกุศลจิตสิบสองมหากุศลจิตแปดที่ประกอบกับกุศลอกุศลเจตนาในอดีตอันนี้เนี่ยอันนี้อาจารย์พูดว่าโดยรวมใช่ไหมนะยังไม่แตกแยกออกมาแต่ละดวงเลยอันนี้ว่าเป็นกลุ่มเป็นก้อนเลย เอาตัวบุญกับตัวบาปมาโดยเจตนาเจตสิกที่ไปประกอบเนี่ยเป็นกรรมวิญญาณเหมือนกันในอดีตภพ